สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกในเดือนกันยายนนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 นะ สิ่งไหนนะคะจะเกิดขึ้นนะไพ่อยากจะบอกนะคะ แนวทางนะคะในการใช้ชีวิตนะอาจจะเตือนหรืออาจจะระวังหรือจะได้รับโชคทางด้านไหนบ้างนะคะ มาดูกันสิคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ตั้งจิตดีๆนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะ3ใบ ไพ่ควีนเศรษฐีขึ้นมาเลยนะการเงินขึ้นมาเลยนะชาวพิจิกนะคะว้าว ใบที่2ก็การเงิน7เหรียญนะไม่ได้เงินได้ไงแม่นะเปิดปังซะขนาดนี้ใบที่3โอ้ ราศีพิจิกเดือนหน้านะคะอยากจะบอกว่าข่าวดี นะน้อมรับคำทำนาย ข่าวดีมากนะจ๊ะแม่จ๋าอยากจะบอกว่าราศีพิจิกนะคะ ไพ่ขึ้นมาเลยนะการเงินคุณเปิดให้นะเดือนหน้านะคะผู้หญิงอุปถัมภ์นารีอุปถัมภ์นะคะ ราศีพิจิกนะคะแฟนของคุณหรือคนรักของคุณหรือคู่ของคุณนะมีเกณฑ์ที่จะท้องถ้าอยากมีสมาชิกเพิ่มนะยินดีด้วย นะจะท้องจะได้น้องนะคะ ช่วงนี้จะมีเงินนะมีโชคมีลาภนะคะที่บ้านมีเกณฑ์การได้ทำบ้านนะคะมีที่ทางเพิ่มขึ้น มีเกณฑ์การได้ซื้อที่ใครที่รอเงินอยู่คะใครที่ โอเยอะงานเยอะนะคะบอกเลยคุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะในเดือนหน้านะเดือนหน้าได้รับเงินเยอะมากๆเลยนะ และก็บอกเลยว่าใครที่เล่นหุ้นนะเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นเบอร์นะมีเกณฑ์ได้กำไรจะได้กำไรนะคะ จะมีกำไรนะคะThe Empress ขึ้นมาเลยช่วงนี้ความรักความสุขของคนที่บ้านน่ะดีดีมากๆเลยในช่วงนี้เด่นในเรื่องของความรักเด่นในเรื่องของการงานเหนื่อยหน่อยแต่งานเยอะอะจ้ะเอาไหมล่ะคะงานเยอะนะคะ คู่รักดีคนรักดีนะคะถ้าอยากมีสมาชิกเพิ่มนะบอกได้เลย 90% มีเกณฑ์นะคะจะได้สมาชิกเพิ่มมีเกณฑ์จะได้น้องนะ จะท้องชาวราศีพิจิกนะคะ นะใครอยากมีน้องปล่อยได้เลยนะคะช่วงนี้จะอุดมสมบูรณ์นะคะการกินการอยู่จะดีขึ้นนะคะมีแต่คนรักนะผู้หลักผู้ใหญ่รักเมตตาผู้หญิงอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะราศีพิจิกนะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายในช่วงนี้ เข้าหาผู้หญิงนะคะ นารีอุปถัมภ์โชคดีนะคะโชคดีเรื่องของการเงินเปิดให้แน่นอนนะคะไปทางไหนจะได้เงิน นะคะจะได้เงินจะได้โชคจะได้ทรัพย์แล้วก็มีทรัพย์สินให้ได้เก็บจากที่คุณไม่เคยมีเงินเก็บเลยอะนะคะใครที่รอเพื่อนที่หยิบยืมเงินไปนะ จะได้คืนนะคะจะได้คืนมีกำไรด้วยนะคะจะได้คืนนะคะได้ทั้งต้นทั้งดอกเลยว้าวว้าวว้าวนะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะเห็นไหม ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะ มูอะไรจะปังนะคะ ไปไหว้พระแม่ได้เลยพระแม่รัศมีพระแม่อุมาพระแม่ธรณี เปิดปังดวงนะคะ การเงินเปิดนะ การเงินการงานรั่วไหลนะคะ เงินหลั่งไหลนะ ไม่ใช่รั่วไหลออกนะรั่วไหลเข้านะคะ เงินวิ่งเข้าหานะคะ รับเงินรัวๆเดือนหน้านะกันยายนได้แน่นอน ได้แน่นอนนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ จะบอกหวยหน่อยนะ เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ คือเลข 73 นะ 173 อย่าลืมนะ ชาวราศีพิจิกจ้า